สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้น้องโพจะไปอาบน้ำนะครับแม่ๆดูครับเขาฝนดำปึ๊ดเลยนะครับแม่ๆครับผม จะอาบน้ำเสร็จหรือไม่เนาะจะไปทันอาบน้ำหรือเปล่าเนาะครับผม ต้องวิ่งแล้วอย่างนี้นะครับแม่ๆต้องวิ่งแล้ว ดูครับ วิ่งแล้วอยากไปเล่นน้ำมากกลัวฝนตกก็กลัว ทำให้บอกหลาต้องวิ่งเลยนะครับแม่ อยากเล่นน้ำมากนะครับผม ดูหางตั้งเลยนะครับแม่ ขวาก็ร้องมาใกล้แล้วน้องโพก็อยากไปเล่นน้ำวิ่งสิลูกรออะไร ถ้าไม่วิ่งไม่ได้อาบน้ำเด้ออะไรเอ่ย ไปแล้วนะครับแม่ ไม่อยู่แล้วครับ เสียงก่อนเร็วเสียง โอ้ยอยากไปเล่นน้ำมากนะครับแม่ร้องเสียงดังมากนะครับผม ไปแล้ว อุ้ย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  โอ้ยทั้งวิ่งทั้งร้องอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำพ่อ ดูครับโอ้ย ถึงไวมากนะครับแม่ๆครับผมถึงสระไวมากนะครับผม วันนี้น้องเบียร์น่าจะให้เล่นสระนี้นะครับแม่ๆ เพราะว่าสระนั้นกลัวฝนตกมันมืดมาใกล้แล้วฝนนะครับผม อุ้ยใส่หมองนี่เป็นตา เอาไปใส่ หมองน้องโพนอนดีเลย อุ้ย <laughs> เฮ็ดนี่อย่างคือแต่โพ ผมจะรีบมาอาบน้ำพ่อเดี๋ยวฝนตกผมจะไม่ได้อาบอุ้ยมึงครับผม ดู อู้ เล่นน้ำแห้งแต่ว่ามื้อนี้ บรรยากาศบ้าน น้องโพวันนี้ดีมากนะครับแม่ๆครับผม มาเร็วมาเร็วมาเร็วพอแล้วฝนมืดมาแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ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 อุ้ยอุ้ยมึงครับย่านนี่อย่างเอ้ยเอ้ย เลียนขึ้นมาโหลดเพื่อนนี่กระเด็น อุ้ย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 ย่านย่านนี่ อยากกลับบ้านอีกแล้วอุ้ยย่านฟ้าที่กันเนี่ยล่ะย่านฝนตกบ่ บาย โอ้ย ขี้แตกขี้แตนเลยครับผม ขี้แตกขี้แตนเลย อุ้ย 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 ดูครับ <laughs> เฮ้ย วิ่งไวมากนะครับไวกว่าหมาอีกนะครับแม่วิ่ง4 คูณ 100วันนี้นะครับผม ไวกว่าหมาอีกนะครับแม่ อาบน้ำไม่นานนะครับวันนี้ เดี๋ยวฝนมา ฟ้าร้องมาเดี๋ยว กลัวนะครับ กลัวไม่กลัวก็ดูน้องโพวิ่งเอาครับผม โอ้ เมืองพันทั้งแลนทั้งห้องครับผม ดูครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วจุกน้ำมันเด้อพอแล้วเอาละ โอ้ยลาพอแล้วโอ้ยบ่บอกพ่อกับพ่อจักสิเลียนไปใส่ฟ้าวแห้ง วันนี้น้องโพวิ่ง4 คูณ 100แบบ ทั้ง ขากลับขามาเลยนะครับแม่ๆครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้คนเอกกับน้องโพเงินก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ